สวัสดีครับมาอยู่ผมแล้วนะครับในรายการ going ch วันนี้มาอยู่เกม Escape the mall obby นะครับ อะไรอ่ะอ้าวไม่ตายโดนไฟ ตอนนี้อาจจะเริ่มเล่น obby แล้วครับ โอ้โห ซอมบี้มากเลย โอ้ย เอ้า เมื่อกี้ไม่รู้ในคลิปมันกระตุกหรือเปล่าครับ แต่จริงๆ เดี๋ยวนะ โอเค หายยัง หายแล้ว เมื่อกี้กระตุกมากเลย ก็ตายให้สะใจไปนะครับ อ่ะ อันนี้ถือเมื่อกี้ถือว่าไม่ตายนะครับ ถือว่าไม่เกี่ยวนะ ว่าไม่ได้ครับ กระตุกจริง ถ้าตรงนี้คิดว่าตายไหมอันนี้ทดสอบอ่ะไม่ตาย ถ้าตายก็ถือว่าตายครับ ไม่รวมแล้ว ตายไหม ไม่ตาย โอเคออกไปไม่เอา ลอยได้เฉย ขอมองก่อน ก็ไม่ได้มีอะไรนี่ เอ้ยเดี๋ยวนะ วิ่งเร็วแปลกๆ ออกไม่ได้ เอ๊ะ เขาไม่ให้ออกแต่ก็จะไปออกอีก แต่จริงๆก็อยากออกนะ อ่ะ อึ๊บถ้าออกแล้วก็จบเลยนะ โอเค เอ้าอ่ะอันนี้ถือว่าตายแล้ว เมื่อกี้จะลองกระโดดดูเล่นๆนะครับ ไม่ข้ามนะครับ ไม่ข้าม ยกเว้นถ้ามัน ตายจริงๆนะครับ อ่ะขอไม่นับตายแล้วแล้วกัน อ่ะโอเคมันให้มาตรงนี้นะครับ ตามสไตล์ออบบี้เลย อ้าวให้เลือกทางอีกแล้ว เราจะเลือกทางไหนเนี่ย ฮะ อ้าว ไม่ต้องเลือกทาง งง โอเคผมขอเซฟไปก่อนนะครับ โอเคไอ้ตรงนี้ทะลุ อันนี้คือการทดสอบ มันทะลุเขากันดีมากเลยครับ มันทะลุ อันนี้แค่ห้ามโดนตรงนี้ ตรงถังนั่นแหละมันเล็กมันยาก อันนี้ก็คลิปที่3นะครับ เย่ และคลิปที่4จะเป็นคลิป แบบพิซซ่า โอ้หากุญแจอีกแล้ว เมื่อกี้เดินเล่นนะครับ แค่ผมแค่เดินเล่นเฉย <laughs> มันยืน กุญแจมันตั้งโดยแบบเนี้ย เข็นง่ายมาก แต่ตอนแรกไม่เห็น เอาน้ำไปได้มาเอาป๊อปคอร์นไปได้มาเอา Easter egg อะไรพวกนี้ไปได้มาพวกเนี้ย save ยัง ผมชอบลืมอยู่นะครับ อ้าว โอเคไปแล้วนะครับ ไปได้แล้ว มันให้ข้ามมาเหรอ เฮ้ย แล้วทางนู้นคืออะไรอะ โอเค ข้ามก็ข้าม เอ้า ติด มันข้ามไม่ได้นะ หรือว่าต้องไปตรงนู้นจริงๆ เนี่ยมันไม่ให้นะครับ มันข้ามไม่ได้อะ รอบสุดท้าย โอเคนะครับ มัน ค้างแล้ว หรือว่า เฮ้ย ค้าง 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 เอ้ย ไม่ใช่ มันทางนี้ ไปยังไง เอา อ๋อ ผมต้องมาตรงนี้ครับ นี่ก็งงอยู่ตั้งนาน เม็ดเล็กๆตายไหมอ่ะ ไม่ตาย โอ้ เมื่อกี้เหยียบเฉย เมื่อกี้รีบไปหน่อย เหยียบบนตัวซอมบี้ได้ไหม ได้เฉย เมื่อกี้โดนไหมอะเมื่อกี้ไม่โดนไม่ใช่หรอ เมื่อกี้โดนนะแต่ก็ดีแล้ว นี่แล้วพวกนี้ไม่เข็ด จะมาปาบอลเล่นอีก นี่มันไม่ใช่เวลาด้วยอ้าวโดนบอลปาตาย ไม่ใช่สิ มันไม่ใช่บอลนะครับ ไปเลย เอ๊ะ โอเคโอเค ผมขอไม่แหกกฎแล้วกัน ขอไม่ขึ้นตู้แล้วกันเดี๋ยวมันก็ตายอีก ไอ้นี่ก็ขึ้นได้ เย่ว้าไปเลย มาอันนี้คืออะไร อุ๊ยอุ๊ย โอ้อะอ๋อเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะครับ นึกว่าเป็นลายพื้น เนียนมาก ยอมรับเลย นึกว่ามันเป็นแค่ลายพื้นปกติ โอเคน่าจะว้ามาตรงที่ข้ามไปไม่ได้ตรงนั้นแล้วแหละเอายังไม่ถึงอีก เอาขึ้นไปไม่ให้ขึ้นอีก อ๋อ ตรงนี้แล้วตายนี่เองโอเคเข้าใจแล้ว ตรงนี้ก็จะร่วงได้ เย่ อันนี้เล่นแบบปกติไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องเล่นโหมดซูม ตอนนี้ยังพอสบายๆอยู่ โอเค มาตรงนั้นได้ยังที่ได้เคยผ่านไปไม่ได้ เย่ ผมมาได้แล้ว ห้ามเหยียบอีกเหรอ น่าจะ ห้ามเหยียบท่อแล้วซอมบี้อะไรเนี่ย เหยียบน้ำขอไม่เสี่ยงแล้วกันนะครับ โอเคเสี่ยงก็ได้ ไม่ตาย ตรงเนี้ยรอดไหม จริงๆก็รอดนี่นะแต่ขอกระโดดเพื่อความสนุกแล้วกันนะครับ ปลา โอเคตายยอมรับ เฮ้ย เดี๋ยวนะไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวพยายามพูดดังๆนะครับ รอดไหมโอเครอด เนี่ยอยู่ตรงนี้เดินไม่ตาย มันก็อย่าประมาทนะครับ เก้าอี้นั่งเลยมา ผมชอบลองอะไรไงผมชอบลอง ขอไปหาปลาหน่อย กดน้ำกินน้ำ แล้วอันนี้อะไรเนี่ย เอาแล้วปลามันไปทำอะไรอยู่ตรงนี้เอาสวัสดีปลาหมึก ให้เข้าตัวปลาหมึกไปเหรอ จริงด้วย โอเคนะครับอยู่ในตัวปลาหมึกแล้ว ตามแนวตามฉบับโหมด แบบนี้นะครับ มันต้องมีการเข้าไปในตัวบ้างส่วนใหญ่ครับ เอากระดูกทะลุอีก แล้วไอ้หมึกนี่มันกินตัวมันกินอะไรไปบ้างเนี่ย ต้องกระโดดบนแมงกะพรุนอีกตัวเนี้ย รีบๆไปดีกว่า ไม่ชอบตัวนี้อยู่ด้วยแมงกะพรุน ต้องมาเหยียบขี้อีก โอเค เนี่ย แบบทุกแมปมันต้องมีประมาณนี้หมดนะครับ แล้วผมก็สู่อิสรภาพแล้วครับเอา ยังไม่ถึงอิสรภาพ เมื่อกี้ ได้ยินเสียงรถบ้างไหมครับอาจจะได้ยินนะครับ ห้างชื่ออะไรอันนี้ท็อปเกียร์ ถ้าโดนสัญญาณไฟจะเป็นยังไง อ่ะ เกียร์ไม่ขึ้นเฉยแต่ก็ต้องตายดีนั่นแหละผมไม่โกงอันนี้จะลองขึ้นเล่นๆนะครับ อะไรอ่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว เมื่อกี้ยังงงอยู่นะครับ เมื่อกี้งงอยู่ อะ โกงไม่ได้จริงๆ โอเคโอเค เอาดีๆแล้ว น้ำหยุดสิ หยุดอะ เมื่อกี้ผมโดนอะไรอะ โดนแค่น้ำนี่ตายเลยเหรอ โอเคโอเค ไม่เป็นไร ไม่ข้ามนะครับคลิปนี้ อ๋อ โดนน้ำตาย เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว อันนี้เขามาดักด้วย โอ้โห แค่นี้ โดน โอ้ จะโดนเลโก้ตายแบบนี้ เหยียบเลโก้ตาย เจ๋งดี เจ๋งดี เดี๋ยวนะ อันนี้ ไม่มีอะไร มีแค่นี้ แล้วอันนี้ก็แค่นี้ ตั้งชื่อ ไม่ต้องตั้ง ไม่ต้องสนนะครับ เปิดสองหน้า โอเค เล่นดีๆแล้ว นี่สร้างสรรค์ดีครับ สร้างสรรค์ดีนะ มีเฟรนช์ฟรายด้วย อยากขึ้นนะ ขึ้นก็เฟรนช์ฟรายอ่ะ โอ้ งานยากมาแล้ว เกือบ เรียบร้อย เข้าประตูไปสบายๆ แล้วนี่อะไรเนี่ย โอเค ถึงแล้วครับ ออกยังเนี่ย อันนี้เล็กต้องระวังนะครับ แต่ผมจะยังไม่ใช้โหมดซูม ขวางได้ไหม เฮ้ย อ้าว ปีนขึ้นได้นี่นะ เพราะเมื่อกี้ก็ตกไปแล้ว แต่เขาไม่เสี่ยงไปตรงเมื่อกี้แล้วกันนะครับ เนี่ยกระโดดขึ้นไปตรงเนี้ย เดี๋ยวตาย ดูซิไม่ตัดต่อจะยาวขนาดไหน ตอนนี้ประมาณ 15 นาทีไปแล้วนะครับ ดูซิแบบมันจะให้ยาวๆไหม กระโดดผิด ไม่ข้ามนะครับคลิปนี้ ออกมาผิดทาง ฮะหรือถูกทางแล้ว อ๋อ ถูกแล้วครับอันนี้ อันนี้ตัวอะไร โอ้โห ถ้าผมไม่ไหวจริงผมข้ามนะครับ ถ้าผมแบบเล่นแบบตายหรือหล่นมาหลายรอบอันนี้จะข้ามเลยนะครับ เพราะไม่งั้นมันก็จะแบบนานไปอะ เพราะไม่งั้นมันจะแบบ ไม่ได้จริงอะ โอเคถ้ารอบนี้ผมร่วงแล้วผมจะข้ามแล้วนะครับ เดี๋ยวคนก็น่าจะรู้แล้วว่าข้ามหรือไม่ข้าม เพราะผมจะเขียนวงเล็บไปให้ ว่าตัดต่อหรือไม่ตัดต่อจะ20 นาทีแล้ว ถ้าตัดนะ ไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำ นั่นคืออะไร อะไรอ่ะ อ๋อ มีข้างบนอีกหรืออันนี้คือหรืออันนั้นคือข้างบนผมเล่นไปหมดแล้ว ไม่รู้สิ เดี๋ยวก็รู้ ยาก เมื่อกี้ตกไปแล้ว แล้วยืนบนสายไฟเป็นอะไรไหมต้องทำ ไม่ต้องมายืนนะคะมันยืนไม่ได้แล้ว คนโดนไฟดูดตายด้วย อึ๊บ อ่ะจะ18 นาทีแล้วมันจะถึง20 นาทีแล้ว ห้องนี้เหรอ อ้าว ฮะ ตกใจ อะไรอ่ะ งง นี่น่าจะใกล้จบแล้วแหละ แค่นี้จบ แค่นี้ ตอนนี้ บีน อ่ะเมื่อกี้มันโดนไปแล้วครับพอผมเดินคือตายเลยอันนี้งง โอเคงั้นเดี๋ยวจะทำตามกฎแบบนี้แล้วกัน มันยากยากยาก เส้นมันเล็กเส้นมันเล็กมากนะครับ มันยากตรงเนี้ย มันยากที่เส้นมันเล็กสุดๆเย่จบแล้ว เย่ เอาเก็บเหรียญไม่ได้ เราจะเอาเหรียญ โอเคไม่ให้เหรียญก็ไม่เป็นไร ไอ้แบบพรุ่งนี้จะเล่นอีกดีไหม แต่ผมเล่นแบบดึงแล้วกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย